โฟร์ดีบ็อกเกอร์ 4P Gamer
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้จักรยานในการรับชม
ฮัลโหลก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Coo Gamer เจ้าเก่านั่นเอง วันนี้เราก็อยู่กับเกมThe House นะฮะ เป็นเกมค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควร เราลองดูที่ว่าบรรยากาศมันแบบ นะ เฮ้ย ใครเคาะประตู ไอ้เหี้ยน่ากลัวมาก โอ้ ข้ามไปเลยได้ไหม ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย intro เนี่ย ไม่ดูมาแล้วน่ากลัว โอ้โห Let's here now the home อะไรครับเนี่ย ให้ผมมาดูอะไร รูปมีรูปนะฮะ รูปพ่อแม่กับลูกหนึ่งคนนะฮะ มีเขียนเบอร์ไว้ด้วยนะฮะ เป็นอะไรสักอย่าง บรรยากาศนี่ค่อนข้าง ผมนี่ยินขึ้นเลย ผมได้หยิบรูปมาดูอีกรอบเอ้ยเชี่ยอะไรร่วง ลูกบอล ลูกบอล อ๋อ อย่างนี้นี่ อ๋อ เป็นลูกบอลของเด็กคนหนึ่งนะฮะ น่าจะเก็บทิ้งไว้ อุ้ยเชี่ย อะไรเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเสียงเด็ก เรามาทำฟังเด็กรีมิกกันนะอีกรอบ เฮ้ยเดี๋ยวภาพ โอ้โห เอ้ยแล้วเด็กเป็นไรอะเด็กตรงกลางเด็กมีอะไรแตกๆดูอีกรอบไป เฮเล่เฮเล่ อุ้ยอุ้ยเชี่ยเด็กไม่มีหัว เด็กไม่มีหัว โอ้ยเชี่ยใครยิง อุ้ยอุ้ยไอ้สัสโอ้ เด็กแม่งหลอกลวง มันหลอกดาวด้วย โอ้ โอ้โหห้องนี้ นี่มีกระป๋องด้วย มีป้ายเขียนไว้อะไร birthday mom อ๋อ birthday แม่นะฮะ แล้วก็บอกว่า ฉันไม่สามารถที่จะอะไรสักอย่าง ช่างมันเถอะ ทำอะไรได้บ้างวะ กดชักโครกไงเฮ้ย ฟ้านี่ก็ผ่าจังเลย มึงไปผ่าที่อื่นได้ไหม กูไม่เดาที่นี่ ไม่เดาชักโครกเว้ย ชักโครกปิดไปแล้วเอ้ย ยา โอ้โห นี่มันยาฆ่าตัวตายชัด อะไรเนี่ย ยาโพโซล Ghost now ยานี่สวยนะครับ นี่ครับใบ เอาเฮ้ย ใบเปลี่ยนได้ด้วยว่ะ กระดาษแม่เปลี่ยน โอ้ยใครอยู่ตรงประตู ใครหลบในโอ่งได้ไหมเอ้ย ในอ่าง อะไร เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเลือดด้วยเลือดใครไม่รู้อ่ะกูเยี่ยวก่อน อุ้ยชักโครกกดชักโครกเอาเลือดไหลลงไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ผู้หญิงผู้หญิง โอ้ โอ้ เอ้ยเชี่ยมีหัวผีโผล่มา โดอีดอกลงไป อย่ามาอ้าวเชี่ยมือโอ้ยโอ้ยสะดุ้ง จะอะไรของมึงนักหนาเนี่ยมึงจะโผล่มาแบมือทำไมแถวนี้ไม่มีแฟนคลับ โอ้โหวันเสาร์นะฮะ วันที่5เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตรงนี้มีอะไรบ้างมี ไม่มีอะไร มีไฟอะไฟเปิดได้ปะ เฮ้ยตุ๊กตาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าอะใครวิ่งเล่นบนบันไดเนี่ย ไอ้พวกเด็กนี่ไม่ไหวเลยนะ ไอ้เชี่ยใครโผล่มามึงโผล่มาทำไม อีนี่นี่เดี๋ยวปัดปลาถั่วใส่แม่งเลย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเดิน slow motion ไปปีนอะไรบนข้างบนละลูก จะดูปฏิทินไม่มีอะไร เดี๋ยว อุ๊ยอะไรร่วง ชื่ออะไรอะ Sister มาเรีย Sister มาเนีย โอ้ เฮ้ยมีพลังมันมีพลังงานปฏิทินขึ้นมา ปฏิทิน เอ้ยเหี้ยกระดาษร่วงโอ้โห อีดีออกสวัสดีจ้าหนูกระโปรงสวยนะเจอ โอ้ยโอ้ยตอนนี้เจอแล้วครับเนี่ย The Room โอ้ยมีรูปพ่อเลยครับรูปคุณพ่อกำลังยิ้มอยู่ มีเรดิโอด้วยฮะเรดิโอเปิดเพลงได้ไหม คุณพ่อนี่หน้าตาแบบว่าหน้าตาดีครับค่อนข้างหน้าตาดีพอสมควร พ่อหน้าตาดีครับเรดิโอนี่เปิดอะไรไม่ได้เลยโอ้โหเปิดเพลงได้ด้วย เฮ้ยชิบหายตา แบบโอ้ย พ่อใจเย็นพ่อ โอ้โหเพลงสเตอร์ลาวแบบนาฬิกาปลุกไข่อุ้ยรูปคุณพ่อร่วง ชิบหาย กระดาษ อะไรทักอย่างครอบครัวนี้มันเป็นจังได โอ้โหโอ้ยมีปืนว่ะ ปืน ไหนว่าปืนเอามาทำอะไร โอ้ยเชี่ย พ่อสวัสดีครับพ่อเฮ้ยเดี๋ยวอย่าตาแดงอย่าโอ้โหเลือดนองข้าวเหนียวของขวัญเป็นไรพ่อ พ่อเป็นไรโอ้โหเชี่ย น่ากลัวสัตว์ โอ้โห ชั้นสุดท้ายแล้วเหรอทำไมบรรยากาศขมุกขมัว ฮัลโหล ดูกระดาษกระดา ฮัลโหลสวัสดีนะไม่มีอะไรมาก everything everything every มอดดับไฟบทแรกๆมองดูโลกอย่างสวยบทสุดท้ายแม่งดูโคตรเฮงสวย เดี๋ยว เฮ้ยเสียงใครร้องเพลงวะ เบ้หวัดดีพวกเราไม่มีอะไรมากเราแค่แวะมาปิดเปิดไฟปิดเปิดอะเชี่ยใครวะ อาจจะไม่มี ตาบอดเอ้ยไฟ ไอ้เชี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งดับได้ไหม ฉันขอได้ไหม ฉันกำลังขอหลอกอ่อนวอนเธอยับอย่าเข้ามากูมีพระใส่ขอ เดี๋ยว ขออ่านกันได้ไหมว่าโอ้โหเลือดหยดเฉยโอ้โหมาแล้วไปเถอะไป ไป ไป ไปยังวะ โอ้โห เหี้ย ไอ้สัส เกมเหี้ยแล้วโคตรน่ากลัวเลยสัสมึงไปเลยนะมึงออกจากชีวิตกูไปกูไม่ลงไม่เล่นแม่งแล้ว เอ้ยไอ้สัสมีต้องมาให้ดำบัตรกู เฮ้ย โอเคครับก็ ขอจบเกมนี้ไปแค่นี้แหละเหนื่อยแล้วแม่งเมื่อย